ไม่มีใครทราบว่ามันมีค่ายทหารอยู่ตรงนี้เป็นปกปิดกันมานานเหลือเกินครับไม่เคย ไม่เคยมีใครรู้น้อยคนที่จะรู้ว่ามีฐานทหารเขากิ่วอยู่ตรงนี้ครับ พอดีว่าวันนี้ท่านผู้การมาเลยเราเราก็เลยแนะนำว่านี่แหละเป็น ค่ายค่ายหนึ่งของกองทัพภาคที่หนึ่งที่ซ่อนตัวอยู่ ระหว่าง บนเขาลูกนี้ เขาไม่สูงนะครับแต่ว่าเป็นทำเลเป็นฐานที่มั่นที่ว่าดีอย่างมีโขดหินมีอะไรเงี้ยถ้าเกิดมีการยิงขึ้นมาหรือปะทะปุ๊บเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปขุดทำ
มัน
เบิร์มทำที่กำบังยากจริงไหมครับเจ้านาย
มันมีอะไรล่ะเขาเรียกว่าภูมิประเทศได้เปรียบฝ่ายตรงข้าม
ครับก็ถ้าเราลงจากฐานทหารไปเนี่ย
ลงขาลงลงลงไปไม่ได้
<laughs> ลงไปปุ๊บก็
อาจจะโดนอุ้มโดน
เราก็เหมือนกันเราเจอเขาก็ไม่ได้เหมือนกัน เราก็เอานี่นี่นี่เจ้านายนี่เขาเป็นเจ้าหน้าที่สายตรงที่มาจากเอ่อเหล่าในสิบอย่างผมนี่มันเป็น อาสาที่ผมไม่โดนเพราะอะไรเพราะผมไม่ใช่ว่าผมเก่งแต่ว่าไปยุทธการไหนๆปุ๊บเราไม่
หลบหลีก
โดน
หลบหลีกแคล้วขาด
<laughs> ครับมันก็ไม่รู้จะว่ายังไง
แคล้วคลาดนะครับเราแคล้วคลาด
ครับผม
อันนี้ด้านนี้เป็นเป็น
ครับผม
เป็น
ชื่อใช่ไหมครับ
เป็น
ครับเป็นชื่อวีรบุรุษ
ชื่อรายนามผู้
ครับรายนามผู้เสียชีวิตแต่เนี่ยครับผม พลโทวสินทร์อิสลางกูลณอยุธยาแม่ทัพภาคที่หนึ่งตอนนั้นนะครับผม
ครับ
สมัยนั้น
ท่านเป็นแม่ทัพภาคที่หนึ่งครับท่านเป็นประธานพิธีมาเปิด
พิธีเปิด ครับ
ครับ เมื่อสิบสามกุมภาสองห้าสองสี่ก็สร้างมาช่วงปีสองสามกว่าจะเสร็จมันก็ไม่ใช่วันสองวันนะครับมันจะเป็นช่วงคาบเกี่ยวคาบดอกกัน
อืม ครับ ครับ คือค่ายนี้ตั้งขึ้นปีสองสาม หรือ
ปีสองสองครับ
สองสองใช่ไหมครับ
แต่ก่อนมันเป็นจรยุทธมันไม่มีมันไม่
อืม
มัน
ยังไม่มีฐาน
ครับ
คือ ปืนเนี่ยต้องติดตัวตลอดแล้วค่ำที่ไหนนอนที่นั่น ครับอาวุธเนี่ยตอนที่เรายังไม่มีฐานเขากิ่วไปไหน ทหารก็ต้องเอาไปด้วยดูแลกันด้วยแต่ก่อนมันรบกันบ่อยมันปะทะบ่อยมันมียุทธการบ่อยใช่ไหมครับผม
ครับ
มันจะมีฮอมาลง
อืม
พอฮอมาลงปุ๊บเขาก็จะน้ำมันมาสเปรย์ไว้รอไว้เอ่อเติมฮอพวกเราก็ได้น้ำมันส่วนนี้แหละครับที่มาใช้ทำความสะอาดปืน
อืม พอลงนี่ตรงนี้เลยป่ะครับเนี่ย
นี่ครับ
ตรงนี้ครับ
อ๋อ ตรงนี้นะครับ
ครับ
พอลงได้
ตรงช่วงตรงนี้ครับผม
ครับ
เจ็ดแปดลำแล้วครับ
โอ้โห นี่เลยนะ
ถ้ายุทธการใหญ่มันจะลงมาลงเยอะมาจอด
ครับ
standby รอเลยครับผม
อืม
เพราะไม่รู้ว่าจะ เนี่ยสูญเสียแต่ละทีนี่ไม่ใช่น้อยๆครับผม
เนี่ยครับ รายชื่อผู้สูญเสียใช่ไหมครับ
นี่คือยุทธการต่างๆครับที่ว่า
มาครับเชิญทางนี้ครับ
ตั้งแต่ปีสองสี่มาเลยนะครับ
เพื่อน ครับ
ครับ
ครับ แล้วก็มีลูกน้องของพี่ด้วย
ครับ
นะครับ ทหารพราน
เกียงแย้มหัตถา
เกรียงแย้มหัตถาปีสองแปด นี่คือรายชื่อของผู้เสียสละ
ครับ
เพื่อผืนแผ่นดินไทย
นี่
ครับ
ที่
นะครับ
ยุทธการนี้ก็มีเอ่อนายนี้ครับผม
ครับ
เอ่อ ที่เสียชีวิตอสทพปัญญาสร้อยระยะ แล้วก็บุญคงจยันลำแล้วก็ เนี่ยครับวิเชียรโฉมเฉิด
เชียน
แล้วก็อรุณนิเลนิโรธ
นิโรธ
แล้วสสละเพ็งแสง สมหมายลาดพันธ์
โหนี่วันเดียวกันหมดเลยนะครับ
จำลองปทุมวันไหนครับผม
ครับ สี่มีนาสองห้าทุกคนเลยนะฮะ
สี่มีนาครับผมแล้วก็ อรุณบัวดอกนี่ เอ้ผมจำไม่ได้ว่าอยู่ร้อยไหนแต่ตั้งแต่ผมไล่มาเนี่ยเนี่ยหนึ่งสองสาม
ร้อยหนึ่ง อยู่ อยู่ร้อยหนึ่ง
สี่ห้า ห้าหกนายเนี่ยเป็นร้อยยี่สิบสี่ครับ
ครับ อืม
ซึ่งกองร้อยพวกผมเนี่ยออกไปไม่ว่าจะออกไปยังไงก็แล้วแต่ถ้ามี ได้ออกปฏิบัติภารกิจปุ๊บเนี่ย ร้อยยี่สิบสี่เนี่ยจะปะทะบ่อยที่สุด
วันเดียวกันหมดเลยนะครับเนี่ยสี่มีนาสองห้าเลย
ครับวันเดียวนี่วันที่สี่มีนาครับผม
เขาเรียกเขาเรียก
ครับ
เนี่ย
อะไรยุทธการแปดศพ
ครับ
อ๋อยุทธการแปดศพครับ
ครับ
ครับผม
เพราะมีแปดศพจริงๆครับ
แล้วมันก็มีครับ
สูญเสียมากที่สุด
ร้อยยี่สิบสี่เอ่อก่อนนั้นก็มีครับแต่ก็
บาดเจ็บอีก เกือบสามสิบนาย
เป็นครั้งครั้งละนาย เป็น
บาดเจ็บ
ครับบาดเจ็บเยอะครับ
เอ่อเสียชีวิตแต่บาดเจ็บเยอะ
อืมครับ
ถ้าเราก็โดนเยอะ หนักหน่วงเหมือนกันปีสองสี่
ครับ
มัน
เยอะครับสองสี่สองห้าเพราะช่วงนี้ออกยุทธการหนัก
มัน
ปีสองห้านี่เยอะมากเลยนะครับเนี่ยเรียงเป็นโอ้โหเยอะเลยครับ
ครับ ครับ
แล้วก็มาถึงสามหนึ่ง
รุนแรงมากเลยครับ
ครับผม
รุนแรงมาก
โอ้มันมันยิงเราลูก อาร์ พี จี มาตกนี้
อ๋อตกบนฐานเลยนี่เลยใช่ไหมครับ
ครับ ก็ค่ายปัก เขาแนะนำผมพี่ไปเป็นทหารที่นั่นก็เสี่ยง อาร์ พี จี หน่อย
ครับ
เพราะเขายิงขึ้นมาทุกกลางคืนทุกคืนเนี่ย
อืมครับ
มันมันเป็นอะไรที่
งั้นเดี๋ยวเราไปเดินดู
แต่
อย่างหนึ่ง
พื้นที่กันครับผม
ครับผม
ครับ
เอ่อส่วนเอ่อเท่าอัฐิของวีรบุรุษก็ อยู่ด้านในจะมีประตูประตูเข้าด้านหลังครับ
อ๋อ อ๋อเท่าอาทิมีตรงนี้
ครับผมครับผมเคย เคยเข้าไปดูตอนนั้นเขายังไม่ไม่ปิดสนิทเนาะครับเนาะ
ตอนนั้นมันจะเป็นประตู
เขาปิดหมดแล้วอ๋อเขาปิด
มันจะครับ
เป็นประตูปิดเปิดได้
อ๋อ
แต่มาหลังๆนี่
ตอนนี้เขาปิดสนิท
ค่าย
แตกครับ
เลย
ค่ายยุบเนี่ยเขา
เขาปิดเลย
มันจะเป็นไอ
ผนึก
ซีลเลย
้
ฮะผนึกเลย
อะไรนะฮะเป็นไอ้ขั้นไม้นะเจ้านาย
ก็ญาติพี่น้องก็มาเอาไป
ครับแล้วก็วาง
ขอเอาไปกลับบ้านอะไรเงี้ย
วางโกดกระดูก ครับ
อืม
แต่มันรวมกันหมดแล้ว
ครับ
ไม้
ไปตาม
ไม้มันผุก็
ไปตามกาลเวลา
ลงมาหมดก็
การเวลา
ครับ
แตก พวกเราถือ
ก็มีอย่างเดียวคือแต่ละปีก็
จาดำ
จ่าดำครับ
ทุกวันที
เราทำได้คือแต่ละปีเราจะมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้พี่เรา
่
ที่อยู่ข้างในนี้ครับ
ครับ
วันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดของทุกปีผู้การโด่งท่านเฉลิมศักดิ์วรกิจโภคาธรพลโทเฉลิมศักดิ์วรกิจโภคาธรนะครับผม
ครับ
ได้ดำริ จัด ให้วันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด เป็น วันฟางพวงมาลาให้แก่ อนุสาวรีย์ของครับของผู้วายชนทั้งหลาย
ครับ
ครับ
นี่เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างพื้นที่คร่าวๆนะครับ
ครับ ครับ ตรงนี้ก็
จะเห็นเป็นโขดหินหมดเลยนะครับเนี่ย
ครับ
ครับ
ตัวบกอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
นู่นนะครับผม
บก.อยู่ตรงท้ายรถเก๋งผู้การนะครับ
อ๋อ นู่นเลย
ครับ
ครับผม
นะครับ หินพวกนี้นี่ตอนที่ขึ้นมาก็เป็นอย่างนี้อยู่
เป็นทางลง เป็นอย่างนี้ครับผม
อย่างนี้อยู่แล้วครับ
ภูเขาหิน
ครับ
ครับ
ครับ ก็คือเป็น
มัน
ภูมิประเทศที่ใช้
มันจะมีดีอยู่ตรงหนึ่งครับไอ้ค่ายเขากิ่วเนี่ย
เป็นชัยภูมิ
ถ้ามีการฝึกร่วมระหว่างกรมสิบสี่กรมสิบสามคืออยู่เขาไผ่จะมาฝึกร่วมกัน ของเราได้เปรียบ
อืม
เพราะวิ่งกลางคืนไม่มีไฟของเรารู้หมด เราไม่มีลมแต่ค่ายมาสมทบเนี่ยจะล่มตุ๊บตับตุ๊บตับ <laughs> เป็นแบบนั้น
ตรงนี้เป็นเป็นร้อยยี่สิบสอง
ก้อน ครับ อ๋อนี่ตรงนี้ร้อยยี่สิบสองอยู่ตรง
มัน
ครับ
นี้ครับ
ตรงนี้เป็นร้อยยี่สิบสามเนี่ยระหว่างแนวตรงเนี้ย
อืม
ครับเป็นร้อยยี่สิบสาม
ผมก็มาคิดว่า เหมือนเราขึ้นไปหาผอคเนี่ยเราจะเสียเปรียบ
อ่า
เพราะเราไม่ภูมิไม่ชำนาญ
ไม่คุ้นภูมิประเทศครับ
ครับ เลยมาเปรียบเทียบเลยมาฝึกร่วมกันเขาอยู่ค่ายแบบเรียบๆไง
อ่า
มาเจอของเราเนี่ยเขาล้มตุ๊บตับตุ๊บตับ
ทั้งก้อนหินทั้งโขดหินครับ
ครับ
ร้อยยี่สิบสี่ร้อยยี่สิบห้าจะอยู่ฝั่งนู้นร้อยยี่สิบหกร้อยยี่สิบเจ็ดมาอยู่ไม่นานก็ไม่รู้ว่าเอ่อเขาเรียกกำลังไป ประจำอยู่ส่วนไหนแล้วก็หายไปเลยสองกองร้อยเนี่ย
อืม
ทุกวันนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าเขาไป รวมตัวกันอยู่ที่ไหน
ครับ กองร้อยนี่อยู่กันกลางเต็นท์เหรอครับหรือว่าเป็นอาคาร
เป็นเอเป็นเบิร์มครับ
เบิร์มแฝก
อ๋อ เป็นเบิร์ม
เบิร์มเบิร์มยาวๆแต่เป็นมุงด้วยหญ้าแฝก
ใช้ ขุด
มุงด้วยหญ้าแฝก
ไม่มีสังกะสี
ขุดขุดหลุมนะครับ
อ๋อ
ครับ
ขุดหลุมลงไปแล้วก็มุงด้วย
ครับ
คูเลต
ด้วยด้วยหญ้า
ยาวตามนี้เลยนะครับ
ครับ
ครับ
นี่เลยครับ ตรงนี้จะเป็นร้อยสามเก่า
อ๋อ
หนึ่งหนึ่งศูนย์สามเก่า
หนึ่งหนึ่งศูนย์สามครับ
ครับ ถัดไปก็หนึ่งหนึ่งศูนย์สองหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ถัดลงไปนู่น
ครับ
แล้วลงไปข้างล่างจะเป็น หน่วยสันตินิมิต
อืม
แล้วก็หน่วยของพลล่ม
ครับ
ที่มาคอยคอย standby เรื่องฮอขึ้นฮอลง นะครับ
ก็คือฮอนี่มาลงนี่เลย
ไม่เจริญเนาะ
ลงนี่เลยครับเรียงเป็นแถวเลยครับ คอยรับส่งที่ว่าผู้บาดเจ็บ
ครับ
ครับ
ผู้เสียชีวิต
มันไม่ใช่พื้นที่ของเราคนอื่นเข้ามาดูแลแต่ว่าถึงว่า
ถัดไปโน่นก็ร้อยกองร้อยกองร้อยหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า
ครับ แต่ตอน
หนึ่งหนึ่งศูนย์หก
พื้นที่ตรงนี้นี่มันเป็นพื้นที่ ของกองร้อยเหรอครับ
กองร้อยครับ
มันเป็นครับ มันเป็นปราการธรรมชาติเลยนะครับเนี่ยใช่ไหมฮะ
ริม
ครับผม
ครับ เป็นที่กำบังอย่างดีเลยครับ
ครับ แล้วเวลานอนก็นอนกันตรงนี้เหรอฮะ
ฮะจะเป็นเบิร์ม
ตรง อ๋อขุดลงไป
เป็นเป็นเบิร์มเป็นมุงคุมด้วยหญ้าคา ไอ้ตรงนี้ก็เป็นที่กำบัง
ครับ
ฝ่ายตรงข้ามก็อยู่ฟากถนนไปฝั่งโน้นครับ ตลอดแนวเลย
เขาก็ยิงขึ้นมา
ครับ
วันดีคืนดี
ครับ
ครับ
ว่างระเบิด
อ๋อมีขว้างระเบิดใช่ไหมฮะอ๋อเป็นไงครับเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้
ครับเปลี่ยนแปลงไปมากเลยเพราะว่า ช่วงช่วงช่วงนั้นเพราะว่ามันมีคือแต่ละจุดเป็นหญ้าแฝกเป็นอะไรมันมองมองสวยงามเพราะว่าขึ้นมาแล้วมันจะเตียนหมดเลย เพราะว่าพื้นที่เนี่ยมันจะมองสวยงามหมดเลยอะแต่ว่าพอมาตอนนี้มันถูกกลืนไปด้วย
ถูก ถูก
พันไม้ธรรมชาติเยอะ
แล้วพอจำ
ถูกทิ้งไป
จำได้ไหมคะว่าแต่ละจุดที่คุณลุงอยู่กันอะอยู่ตรงจุดไหนบ้างอะไรเงี้ย
ห้า
ผมอยู่จุดนี้ครับร้อยหนึ่งหนึ่งศูนย์สาม
อ๋ออยู่จุดนี้
อ๋ออยู่จุดนี้เลย
กองร้อยแรกเลยที่บรรจุ
ลงลงไปข้างล่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อนี่อยู่ตรงนี้นะฮะ
นี่ครับ จะเป็นเบิร์มจะเป็นหลังคามุงหญ้ายาวเป็น ยาวไปโน่น แล้วก็ไอ้หน่วยเฝ้าตัวก็อยู่แต่ละจุด จะเป็นไอ้กระต๊อบหลังเล็กๆอยู่
อ๋อ
อยู่กระต๊อบละสองคนสามคนอะไรเงี้ยตรงนี้จะเป็นบก.ครับ
อืม ครับแล้วของท่านอยู่ตรงไหนครับ
อยู่อยู่ตรงนู้นครับหลังจากรถฟุตบาทไปทางนู้น
อ๋อ ของท่านร้อย
ร้อยหนึ่งสองห้าครับ
หนึ่งสองห้า นู่นเลยนะฮะ
ครับหลังหลังรถหลัง
หลังบกกรมใช่ไหมฮะ
ครับหลังประกอบผมไปนู่น
อืม
ผมก็จะอยู่ถัดร้อยยี่ห้าขึ้นมาก็คือร้อยยี่สิบสี่
ร้อยยี่สิบสี่ขึ้นไปทางนู้น
ขึ้นไปในแนวนี้ครับผม
อ๋อ ครับ
แต่ผมจะไม่จะไม่ค่อยได้อยู่ในชุดใหญ่ชุดรวม เพราะผมจะอยู่กันเจ็ดคนอยู่
ครับ
ข้าง
ด้านหลัง
ข้างบน
อืม
สร้างใหม่น้อยๆ
นั่น
ครับ
อยู่ได้จำกัดเจ็ด เจ็ดนาย
เป็นชุดล่าสังหาร
ถูกต้องครับผม
ครับ อืม
ร้อยพี่เขานี่จะมีฐานปืนกลแปดแปด
อ๋อนู่น
ตั้งอยู่สูงสุด
อยู่หลังเขา
อ่าจะเป็นโขดหิน
ครับ
ครับ
แล้วก็คุกของทหารเขากิ่วเนี่ย จะเป็นคุกโชยลมครับ ถ้ามีอะไรมานี่ไม่รอดนะครับผม <laughs> มันจะเป็นลวดหนามตั้งสี่เหลี่ยมขึ้นมาแล้วก็เป็นลวดหนามเฉยๆยืนก็ไม่ได้ครับผม เขาบอกว่าพวกหนีเที่ยวบ่อยอะไรบ่อย ต้องดัดไว้ <laughs>
ไกลไหมครับคุกคุกลมโชยโชยลมเนี่ย
มันครับ ก็ เนี่ยด้านหลังกองร้อยเนี่ยครับ มันเป็นหลังเขาแต่มันจะเดินไกลเลยไม่อยากให้เอ่อพวกจ่าแกเดิน
อ๋อ เดินไกล อ่าใช่
เพราะว่า
ครับเพราะว่าขาท่าน
ครับผมเห็นผมอย่างนี้ผม
ครับ
ในร่างกายก็ไม่สมบูรณ์หรอก แต่ว่าก็ยังพอเดินได้อยู่
ครับ อืมครับ
ครับผมแต่ก็ไม่อยากจะพา
ครับ
<laughs> เดินไกล แต่ก่อนมันก็จะมีเอ่ออยู่ตรงนี้เป็นคลังอาวุธ
อืม ครับ
สองครั้ง
เมื่อก่อน
ใช่ไหมครับเจ้านาย
เมื่อก่อนค่ายเราเลี้ยงหมีด้วยครับ
หมี
หมี
ครับ
เหรอครับ
เป็นๆ
หมีควายตัวใหญ่
สำหรับผู้หนีเที่ยวครับหนีเที่ยวจับไปขังรวมกับ
อ๋อ ฮะ
ๆเรา
หมีไว้
เราได้หมีมาเพราะอะไรรู้ไหมครับ เราไปตั้งฐานอยู่ อยู่บนเขาเขาละมั่งเลย เลยทับลานไป
ครับ
ปรากฏว่าเราตั้งฐานล้อมเป็นวงกลมใช่ไหมครับ มันจะมีต้นใหญ่ต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นอยู่กลางกลางฐาน ปรากฏว่า ลูกหมีกับแม่หมีอยู่ข้างบน
อ๋อ
พอตื่นเช้ามาเขากลัวเราเขาแม่มันวิ่งลงมา แล้วก็หนีไปทิ้งทิ้งลูกไว้
อ๋อ หนีไป อืม
ก็เลยเอากลัวลูกจะอดนม ก็เลยพวกทหารนี่เอามา เอามาป้อนนมแล้วก็ต่อมาก็ตัวเขาใหญ่
อืม
เป็นร้อย
เป็นหมีประจำค่ายเลย
ครับ ทีนี้คนไหนดื้อหน่อยก็จะเอาไปขังรวมกับหมี
อืม <laughs> แล้วมันทำร้ายไหมครับ
ไม่ทำลายครับเขาเขานิสัยดี
อ๋อ อ๋อ
กองร้อยผมแต่กองร้อยผม
โอ้หมีหมีของทหารพรานเขากิ่วเลยนะ
หินมันมี
ครับสีดำเหมือนทหารกลมกลืนกับทหารเลย
ครับเนี่ย
เลยต้องทำคูเหล็ก
มันเป็นหมีหมีควายตัวใหญ่
หมีควาย
เบิร์ม
ใช่ ค่ะ
เบิร์มของพี่เขา
ใช่ใช่
ว่าไง
ยังไม่ได้ถามว่าอยู่ตรงไหน
อ่าพี่ของพี่อยู่ตรงไหนนะครับ
อ๋อ ผมไม่แน่ใจเพราะว่าผม ช่วง ครับโม
นะ
ที่ว่าชุดใหม่มาอยู่มันอยู่แถบโน้นป่ะ เจ้าที่คงอ่ะ
เช่าที่โครงอยู่ทางโน้นครับ
อ๋อออกออกไปทางนู้นใช่ไหมครับ
ฮะแต่ตรงนั้นจะเป็นพื้นที่ราบ
อืม
จะเป็นห้องแถวยาว
ครับ
แล้วก็จะมีไอ้โรงอาหาร
อยู่ตรงไหนครับโรงอาหารโรงเลี้ยง
เลยเลยบกไปอีก
เลยทาง
เลยตรง
อ๋อ
ดงไม้เนี่ยลงไปทางโน้นอะ
นี้ไปอีก
ครับ
โรงอาหารใหญ่
อืม
โรงประกอบเลี้ยง
นี่เป็นลานฝึก
ครับ
ลานฝึกทหารใหม่
อ๋อนี่เป็นลานฝึกเลยนะกว้างๆเนี่ยนะครับ
ครับเพราะว่าครับเพราะว่า พอหลังๆมาปุ๊บเรามาฝึกกันเองฮะ มาฝึกมาฝึกกำลังพลให้กรมสิบเอ็ดเลยให้เขากิ่วเลย
ก็คือทหารพรานที่ผ่านการฝึก
ครับ
ครับ
ผ่านการรบมาแล้วเนี่ยมาเป็นครูฝึก
ครับ
อืมครับ
ครับ นอกจากตรงนู้นนอกจากว่ามันมีโครงการมาว่า จะต้องเอากำลังไป ฝึกร่วมฝึกสมทบสมทบกับเขาอย่างเงี้ยหรือว่าฝึกกำลัง
ครับ
แต่ผมก็มองว่า
ทดแทนหรือว่าฝึกทบทวนอย่างเงี้ย
มันมัน มันไม่เหมือนตอนที่ผมมา
แต่ก่อนแรกเลยเขาจะฝึกมาจากนู่นหนองตะกูปากช่อง
ผมมอง ผมก็ นั่งมองพวกมันสวยงามไหมแต่เดี๋ยวนี้
อืม
พอออกมาปุ๊บ มันจะมี แล้วแต่ละรุ่นเนี่ยมันจะไม่ฝึกอยู่กับที่
ครับ
แล้ว บางกองร้อยปุ๊บเนี่ยจะต้องไปฝึกทบทวนอยู่ค่ายปัก อย่างผมเคยไป
อ๋อ ครับ
แม่แบบ
ครับ
แต่เราจะไม่ทิ้งค่ายปักเพราะเขาเราทหารพรานทุกที่ ต้องถือค่ายปักเนี่ยเป็นแม่แบบ
มันรู้สึกจะแยกมาเริ่มเริ่มแยก แยกมาจากค่ายปากสามกองร้อยนะครับ
ครับ แล้วก็
ก่อนก่อนปี ปีสองสามหรือไง
ครับนั่นแหละ
อืมมาอยู่ที่นี่
ครับ
ครับ
ทีนี้มัน
แต่ก่อนมันเป็นจรยุทธ
อืม
มันเกิดอะไรละฝ่ายตรงข้าม โหมกำลังหนักก็เลยต้องมาฝึกเพิ่มเป็น กองกำลังหลายกองร้อย
ตอนตอนที่ท่านอยู่นี่โดนระดมยิงขึ้นมาข้างบนบ้างไหมครับ
ชุดชุดแรกที่ผมมาอยู่ยังไม่มีตอนนั้นครับยังยังไม่มีการยิงขึ้นมา
อ๋อ
แต่มันก็มีบ้างแต่มันอยู่ท้ายๆทางโน้นแต่ช่วงทางนี้ไม่มี
อ๋อนู่น ครับ
ครับผม
ไม่ยิงหรอก
ยิงหลอกเหรอครับ
ยิงยิงก่อกวนยิงเขาเรียกว่ายิงแย่
อ๋อ เพราะเรานี่เหมือนไข่แดงเลยอยู่พื้นที่ผู้ก่อการร้ายหมดเลยล้อมหมดเลย
ครับ เขาล้อมหมดเลยแต่เราได้เปรียบคือเราอยู่สูงกว่า
อืมครับ
แล้วก็มีฮอคอยคุ้มกัน นั่นเราก็ได้ได้เปรียบเขาตรงนั้น ก็
นี่แสดงว่าเราต้องมีวางการวางกำลังอย่างแน่นเลยใช่ไหมครับ
แน่นเลยครับ
อืม
กลางคืนเขาก็ขึ้นมาหน้าผาเนี่ยด้านหลังจ่าดำ
อ๋อ
มันจะมีกรมสิบเอ็ดกรมสิบสอง
เป็นของทัพภาคหนึ่ง
ครับ
ครับ ของค่ายปักนี่ของเขาเป็น
ของ
กองทัพบก
กองทัพบก
ครับ
อืม
อันนี้แยก
เขาขึ้นครับ
ครับ
นี่ทำงานในพื้นที่ภาคที่หนึ่ง
ภาคที่หนึ่งครับ
บางครั้งก็ไปเขาขอมาก็ไปช่วยอะไร
อืมครับ